นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลการแจ้งความออนไลน์ผ่าน www.thaipoliceonline.com ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 รวมแล้วมี 21,506 เรื่องมูลค่าความเสียหายรวมแล้วกว่า 2,400 ล้านบาทเฉลี่ย 85,944,568 บาทต่อวันผลการอายัดบัญชีจำนวน 26,621 บัญชีสำหรับประเภทคดีออนไลน์ที่มีการแจ้งความมากที่สุด 5 อันดับแรกคือ 1. หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการมูลค่าความเสียหายกว่า 198 ล้านบาท 2. หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษมูลค่าความเสียหายประมาณ 326 ล้านบาท 3. หลอกให้กู้เงินมูลค่าความเสียหายประมาณ 106 ล้านบาทและ 4. หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์มูลค่าความเสียหายประมาณ 1,100 ล้านบาทและ 5. Call Center มูลค่าความเสียหายกว่า 233 ล้านบาทเพราะฉะนั้นจึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงกลตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหากถูกหลอกสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.com หรือสอบถามเบอร์ที่ 1441 หรือ 081-866-3000 ที่ค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร ตำบลวังใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร พลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลจังหวัดทหารบกที่ 44 เป็นประธานพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อนำไปมอบให้แก่กำลังพล ครอบครัวกำลังพล ได้ปลูกผักไว้กินเอง อันเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงมณฑลทหารบกที่ 44 จำนวน 818 ครัวเรือน เพื่อนำไปปลูกรับประทาน และสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในรุ่นต่อไปได้